ห่างหายจากการลงคลิปไปนานพอสมควรนะ
I'm having a lot of fun.
สวัสดีครับ ผมต๋อง My Home My Zoo ครับ ก็ห่างหายจากการลงคลิปไปนานพอสมควรนะ พอดีช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ผมค่อนข้างจะยุ่งนิดหน่อย แต่ว่าวันนี้ก็มีภารกิจบางอย่าง แล้วก็พอมีเวลาว่างเลยถือโอกาสเนี่ย ถ่ายคลิปนี้ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะไปที่บ้านของคุณยายผมก็จะไปรับน้องหนูฮิปโปแคระก็คือจะเป็นลูกหนูครับ คือเจ้าหนูฮิปโปแคระที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยผมไม่ได้เลี้ยงอยู่แค่ที่บ้านหลังนี้หลังเดียวนะ ก็จะมีอยู่ที่บ้านคุณยายด้วย เพราะว่า ก็ให้คนแก่เขาไม่เหงาอะเนาะ ให้เขาได้เลี้ยงหนูเลี้ยงอะไรเพลินๆ แล้วก็เมื่อออกลูกเนี่ยก็เป็นรายได้เขา เขาจะได้รู้สึกว่าชีวิตเนี่ยเขามีอะไรทำ เขาจะได้ไม่เหงา ก็ เราก็จะเตรียมอุปกรณ์ให้เขาด้วย ก็จะมี เป็น อันนี้ อาหารกระสอบที่ผมใช้อะครับ แล้วก็ อุปกรณ์ ที่จะใส่เจ้าเด็กๆหนูฮิปโปมา ก็คือตอนนี้ มีลูกที่อายุจะพร้อมย้ายบ้านได้ทั้งหมด3ตัว ก็ผมได้เคยโพสต์ไปในเพจก็ตอนนี้มีคนจองไว้หมดแล้ว ก็เดี๋ยวจะเอามาพักไว้ที่บ้านผม อีกสักพักหนึ่งแล้วก็รอทางคนที่จองไว้เนี่ยพร้อมแล้วก็พร้อมจะส่งให้เขา ก็อย่างตัวที่จะเอาไปใส่เนี่ยก็ผมจะใช้เป็น นี่ใช้เป็นกรงอันนี้กรง T2 เนี่ยครับกรง T2 ใช้เป็นกรงแบบใหญ่เลยเพราะว่า ลูกหนูเนี่ยพอเริ่มแบบอายุเดือนหนึ่งถ้าให้เขามาอยู่ในที่แคบๆรวมกันเนี่ยบางทีเขาชอบแบบหงุดหงิดอาจจะทะเลาะกันตีกันได้ ถ้าเกิดเราผมแนะนำนะเวลาขนย้ายเนี่ยถ้าขนย้ายหลายตัวเนี่ยใส่กรงใหญ่ๆไปเลยดีกว่าปลอดภัยกว่า แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆจะขนมาแค่ตัวเดียวอะไรเงี้ยเวลาจะพาขนย้ายก็ใช้แค่ตะกร้าเล็กๆแบบนี้ก็ได้ครับแล้วก็ลองเป็นขี้เลื่อยด้านล่างเอาจะได้ซับฉี่ซับอึเขาเวลาเดินทาง แล้วก็ถ้าเดินทางไกลเนี่ยอาจจะใส่เป็นพวกแครอทอาหารอะไรเงี้ยให้เขาแครอทก็เหมือนเป็นน้ำให้เขาระหว่างเดินทางครับ แต่ว่าของผมเนี่ย บ้านผมกับบ้านคุณยายผมไม่ได้ไกลกันมากก็เดินทางแป๊บเดียวก็เป็นแค่เจ้ากรงนี้ธรรมดาพอพวกแครอทพวกอาหารอะไรก็ไม่ต้องใส่เพราะว่าแป๊บเดียวเดี๋ยวก็มาถึงบ้านนี้ละ ไปงั้นเดี๋ยวผมเอาของอุปกรณ์เตรียมขึ้นรถแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงบ้านของคุณยายผมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อย่างที่บอกครับก็จะมารับเจ้าหนูฮิปโปแคระเป็นลูกหนูฮิปโปแคระนะตอนนี้อายุ1เดือนก็หย่านมเรียบร้อยแล้ว ก็ปกติเนี่ย ผมจะคอยมาถ่ายรูป ตลอดเวลาสมมติยายบอกว่าหนูที่บ้านออกลูกแล้วเนี่ยผมก็จะมาถ่ายรูปแล้วก็อัพลงในเพจไว้เพราะว่า น่าจะบอกไปแล้วตอนต้นคลิปว่าที่บ้านผมเนี่ยไม่ได้เลี้ยงหนูฮิปโปเยอะเท่าไหร่ก็จะมีแบ่งมาเลี้ยงที่นี่ด้วยให้คุณยายเขาได้คลายเหงา ก็จริงๆเนี่ยหนูฮิปโปเนี่ยเลี้ยงง่ายเพาะง่ายนะถ้าสำหรับใครที่สนใจเนี่ยอยู่บ้านว่างๆเบื่อๆเนี่ยก็ลองเลี้ยงลองเพาะดูก็ คลายเหงาแล้วก็เพิ่มมูลค่าเป็นเม็ดเงินให้เราได้ด้วย งั้นเดี๋ยวตอนนี้ผมขอตัวไปขนของขนอุปกรณ์ลงรถก่อน
ตอนนี้เราก็หยิบใส่กรงเรียบร้อยแล้วนะครับ เจ้าหนู ฮิปโปทั้ง3ตัวนี่อายุ1เดือน ก็จะตัวตึงๆอ้วนๆอย่างเงี้ยครับ ดิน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  ก็ ผมก็จะใช้เป็น ขี้เลื่อยรองพื้นด้านล่างนะ ก็แล้วแต่บางคนอาจจะอยากใช้พวก กระดาษหนังสือพิมพ์ก็ได้อะไรเงี้ยครับ แต่ว่าถ้าใช้ขี้เลื่อยเงี้ยมันจะอยู่ได้นานกว่า ถ้าเป็นหนังสือพิมพ์ปูเนี่ยก็เปลี่ยนวันละครั้งทุกวัน พอดีอันนี้เห็นมีหญ้าสดอยู่นะ ผมก็เลยใส่หญ้าสดให้เขาได้แทะเล่นเพลินๆระหว่างเดินทางหน่อยหนึ่ง ไปก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีที่บ้านครับ ไปกลับบ้านกันครับ ตอนนี้เจ้าน้องๆทั้ง3ตัวก็ได้มาอยู่ที่บ้านผมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อย่างที่บอกไว้นะครับว่าเจ้าหนูฮิปโปเนี่ยก็ มีเพาะไว้ที่บ้านผมแล้วก็ที่บ้านของคุณยายผม เราก็จะมีตัวผู้ตัวเมียเนี่ยที่ หลากหลายพ่อหลากหลายแม่ เพราะฉะนั้นก็ไม่มีปัญหาเรื่องการผสมพันธุ์สำหรับเพื่อนๆที่อยากเอาไปผสมพันธุ์ต่อ หรืออยากจะเพาะเลี้ยง เพื่อเป็นรายได้เสริมอะไรเงี้ยก็ได้ เพราะว่าเจ้าหนูฮิปโปเนี่ยก็ ค่อนข้างเพาะง่ายนะ แล้วก็ออกลูกเยอะออกลูกทีนึงก็4ตัว5ตัว ก็เป็นกิจกรรม ยามว่างแล้วก็คลายเหงาได้ครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่สนใจหนูฮิปโปแคะน่ารักน่ารักแบบนี้ ก็สามารถติดต่อได้ที่เพจ Facebook ของผมเลยครับ ก็เป็นเพจ My Home My Zoo ก็น่าจะมีลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็คงจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ ถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ